ตัวระบบ Smart Home เนี่ย เราจำเป็นจะต้อง รู้ว่าเรา เอามาใช้ทำอะไร ใช้ในบ้านเราคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ แล้วการที่จะเป็น Smart Home เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาแชร์ให้ทุกท่านรับทราบนะครับหนึ่ง Smart Home ที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบแรกเราเรียกว่า Input นะครับ Input คืออุปกรณ์ที่รับค่าเข้ามา ถามเช่นเลยแล้วบางรับค่า อุณหภูมิ มีการเคลื่อนไหว แสงน้อยแสงมาก ความชื้น นะครับ การเปิดประตู นะหรือแม้กระทั่งมีคนเดินผ่าน มี motion detection เราจะต้องมีอุปกรณ์เซ็นเซอร์จำนวนมากพอที่เราจะรู้ว่าในบ้านเราหรือการเงื่อนไขของเราเนี่ยเรารู้อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่สองเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีคนเดินผ่าน มีคนสั่งการ มีสั่งด้วยเสียง มีเปิดสวิตช์นู่นนี่นั่น มี input เข้ามาปุ๊บ ที่หนีไม่ได้มันก็ต้องมีตัว output output ก็คือเป็นตัว controller หรือตัว control เช่น control ง่ายๆไปเปิดปิดสวิตช์ไฟ เปลี่ยนสีไฟเป็นสีแดงหรือเขียวเปิดประตูหน้าบ้าน เปิดม่าน ปิดม่านนะครับ หรือว่า output จะเป็นเรื่องของเปิดปิดตัวปลั๊ก เปิดชงชงกาแฟทำน้ำร้อนต่างๆในบ้านนะครับ การควบคุมให้มันเป็นไปตามนั้น เราเรียกว่าอุปกรณ์ output องค์ประกอบสุดท้ายสำคัญมาก เราเรียกว่าโปรแกรม logic โปรแกรม logic ก็เหมือนกับการเขียนโปรแกรมทั่วไปในการ coding ต่างๆ แต่มันเป็นโปรแกรม logic ตาม requirement ของคนในบ้าน ซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่นของ INZEUS ที่เราดีไซน์ Smart Home ให้ลูกค้า เราจะต้องทำการวิเคราะห์ความต้องการลูกค้า แล้วก็ออกแบบดีไซน์อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมให้ได้ตอบโจทย์ในเงื่อนไขของ Smart Home ให้ฉลาดที่สุด เช่น เดินผ่านตรงนี้มีการเปิดปิดประตู ระบบ alarm จะทำเวลาไหน ถ้าเกิดมีใครเข้าประตูบ้านจะมี alert ส่งไปให้ใคร message อะไรนะครับ สั่งด้วยเสียงจะต้องสั่งห้องนี้ชื่อว่าอะไร ควบคุมอากาศ เช่น ความชื้นอุณหภูมิของห้องในการเปิดให้อยู่เท่านี้เท่านี้ ถ้ามีฝุ่นเข้ามาในบ้านแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่านี้จะสั่งให้เครื่องดูดฝุ่นมันเปิดเอง เวลาออกบ้านปุ๊บ เครื่อง ฟอกอากาศหยุดทำงานแล้วเครื่องดูดฝุ่นไปวิ่งทำความสะอาดบ้าน รวมถึงขนาดที่ว่าขับรถเข้ามาในบ้านบ้านรัศมีร้อยเมตร ประตูบ้านเปิดเอง พวกนี้ก็จะเป็น logic ทั้งหมดที่เรามักจะใช้ความชำนาญแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ลูกค้าต้องการใช้บริการจากเรา และก็พึงพอใจเรามาจากส่วนที่ สาม เพราะส่วนแรก หนึ่ง หรือ สอง ไม่ว่าจะ Input Output เนี่ยทุก ๆ เจ้าใน Smart Home ก็มีเหมือนเหมือนกัน ส่วนสุดท้ายในเรื่องของความเสถียรหรือว่าระบบ network ที่ Support Smart Home แน่นอนครับหลายบ้านเนี่ย เวลาใช้ Smart Home ก็จะบอกว่าอุปกรณ์มันไม่เสถียรไม่ reliable ไม่ดีต่างๆ แต่อย่าลืมนะครับว่า Smart Home จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ตัวระบบ network เป็น core หลัก นั่นหมายถึงตัวระบบ Wi-Fi ในบ้าน หลายครั้งเราเข้าบ้านของลูกค้าเราจะต้องไปวิเคราะห์ดูสัญญาณ network ความทั่วถึงของสัญญาณและความเสถียรของสัญญาณ Wi-Fi ในบ้าน รวมถึงการจัดวางดีไซน์ของสัญญาณ network Smart Home ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น ซิกซ์ บี Z-Wave หรือเป็น network ที่จำเป็นต้องใช้ Smart Home เราจะต้องทำการดีไซน์ระยะจุดอับสัญญาณต่างๆ และแนะนำลูกค้าทำการขยายก่อน ก่อนที่เราจะ ให้ลูกค้าใช้ นี่คือในส่วนของอุปกรณ์ Smart Home ที่จะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ เดี๋ยวถัดไปผมจะมาพูดถึงประโยชน์ที่จะเอา Smart Home มาใช้ในการที่ เรามาใช้ในบ้านเพื่ออะไร